สวัสดีค่ะ มานั่งเล่นจ้ะ อะไรก็แกกก็แกก พี่เหลือมหรือเปล่าคะ กลัวพี่เหลือมจังเลยนะคะ ทำไมน้องแมวหันหลังให้ปุ๊กอีกแล้ว ลูกหมีก็หันหลังให้ เป่าเป่าก็หันหลังให้ปุ๊ก ทำไมอ่ะ ทำไมหันหลังให้หมดแล้วลูก ฮึแม่ผิดตรงไหนอะลูก ทำไมหันหลังให้แม่อะ เออเป่าเป่า เป่าเป่า เออ แม่ทำอะไรผิดอะลูก บอกแม่หน่อย ฮะ แม่ทำอะไรผิด ไม่ถ่ายละ ลูกหมีก็หันหลังให้ เป่าเป่าก็หันหลังให้ ถ่ายดินดีกว่า ไม่มีอะไรให้ถ่าย เป่าเป่า เป่าเป่าค่ะ เป่าเป่า เป่าเป่า เป่าเป่างอนอะไรแม่เอ่ย เป่าเป่า หนูนี่นะ มองไปมองมาแล้วนะ ตอนนั้นนะ เขาสู้กับงูเห่านะคะ งูเห่าสีเหมือนหางเขาเลยนะคะ สีเดียวกันเลยปุ๊ก โอ้โห ไม่รู้ทำอะไรไม่ถูกเลย น่ากลัวมาก สู้กัน เป่าเป่า ทำไมหันหลังให้แม่แล้วลูก หืม เป่าเป่า เสียงหนึ่ง เป่าเป่า เสียงสอง เป่าเป่า เสียงสาม เป่าเป่า เสียงสี่ พอแล้ว ไม่หันก็ สงสัยเขาไม่อยากไอ้นี่กับเราและไม่อยากเล่นกับเรา แม่กลับบ้านแล้วนะ แม่กลับบ้านแล้วนะ ไม่ต้องตามนะ หิวข้าว ไปดีกว่า ไม่ต้องตามนะจ๊ะ ต้องตามนะ ต้องตามนะคะ เป่าเป่าค่ะ พอฝนตกมาทุกสิ่งทุกอย่างก็งามไปหมดนะ ดอกไม้ก็สวย เหมือนบ้านปุ๊กเหมือนหน้าหนาวเลยอะ ไม่ต้องตามเลย เออ นั่นแหละ อยู่กับไอเนี่ยหุ่นแม่ไปเนี่ย ถังเนี่ย หุ่นแม่ลูก หุ่นสวย หุ่นสวยงาม หืม ตามมาทำไมอ่ะ แม่กลับบ้านแล้วนะ กลับแล้วนะ อันนี้ต้นอะไรคะ ใครรู้มั่งเอ่ย ใช่ต้นบอนไหม ไม่ใช่ต้นบอนนะคะเนี่ย หรือว่าต้นบอน สวยดีเนาะ ต้นอะไรก็ไม่ทราบค่ะ ชีวิตปุ๊ก เคยทราบอะไรเลยต้นไม้ อุ๊ย น่ารัก ว้าย น่ารัก หืม คันเหรอ อุ๊ย น่ารักจังเลย เปาเปา เปาเปา ไม่ต้องไปมองลูก ไม่ต้องไปมองหาอะไรเลย หืม หาแต่ของเล่นน่ะ วันหนึ่งไม่รู้กี่ชนิด หืม อะไรอีกอะ อะไรอีกคะ หืม อะไรอีกคะ อายุเขาเยอะแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังดูสวยอยู่นะคะ ดูสวย หลายปีแล้วนะคะ สี่ปี ห้าปีได้แล้วมั้ง เป่าเปา น่าจะเข้าปีที่ห้า ปีที่ห้าแมวนี่ ห้าปีนี่อายุเขาเท่าไหร่อะจริงๆ ปุ๊กก็ไม่ทราบ แต่เขาก็น่ารัก เขารอดมาได้อีก เป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง น่ารักมาก ไม่มีแสนดีเป่าเปาก็เป็นเพื่อนนะคะ เสือดำ เสือดำนอนค่ะ เสือดำหลับกลางคืนออกเที่ยวนะคะ ลูกหมีก็จะอยู่บ้านเขานู่นนะคะ เขาเปิดแอร์นอนนะคะ สบายนู่นนะ เขาไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่ ไม่ค่อยเล่น โอ้โห ยุงนี่มันอะไรวะเนี่ย ต้นไม้มันเยอะ ชื้นด้วยแหละนี่ นี่ก็ต้นอะไรเนี่ย ผมว่ามันก็สวยดีนะ เนี่ย สวยดี ไม่ใช่ต้นบอน ใช่หรือเปล่า กูก็ไม่รู้จัก